สวัสดีค่ะ KK กาญจนา 789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ KK จะพาเพื่อนๆนะคะ มารับประทานนะคะ แกงแพะยั่วๆนะคะ ที่นะคะ หมู่บ้านนะคะ ในตำบลนะคะมาเน่งนะคะบ้านเลขที่ 201 นะคะ หมู่ที่ 7 นะคะตำบลศรีสุนทรนะคะอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้มาเที่ยวบ้านนะคะของบ้างเกษมนะคะ เพื่อนๆมารับประทานนะคะ แกงแพะด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าแกงแพะนะคะรสอร่อยนะคะ แบบบ้านๆนะคะ original นะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ วันนี้เรามารับประทานนะคะกับ โรตีนะคะ โรตีเจ้าเก่านะคะ พื้นเพของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่นี่นะคะ อยู่ที่ตำบลเชิงทะเลนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีนะคะข้าวสวยนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็จะมีนะคะข้าวสวยรับประทานข้าวร้อนๆนะคะ กับแกงแพะนะคะ ก็จะมีนะคะโคกนะคะ เพื่อนๆทันสมัยนะคะ รับประทานนะคะ โคกด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าแกงแพะนะคะ เราจะใส่นะคะมันนะคะหวานๆลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะเคเคจะชวนเพื่อนๆนะคะ มารับประทานนะคะเพื่อนๆแกงแพะนะคะ สามารถรับประทานนะคะกับโรตีนะคะ โรตีเป็นโรตีที่ไม่ใส่ไข่นะคะ เพื่อนๆเป็นโรตีนะคะ ที่มีแป้งนะคะอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆเราก็จะหยิบนะคะโรตีนะคะมารับประทานนะคะกับแกงแพะนะคะ นอกจากนั้นเราก็รับประทานนะคะข้าวสวยนะคะไปด้วยนะคะเพื่อนๆจ้ะ ข้าวสวยนี่ก็เป็นข้าวผสมกับข้าวกล้องนะคะเพื่อนๆภูมิปัญญานะคะแบบชาวบ้านนะคะของคุณเกษมเขาก็จะมีฟาร์มแพะนะคะ แล้วก็ เป็นแพะเนื้อนะคะ แล้วก็แพะนมนะคะเพื่อนๆจ้ะ มาร่วมรับประทานด้วยกันนะคะ วิธีทำแกงแพะนะคะ เพื่อนๆวิธีทำแกงแพะ ก็ จะนะคะตั้งกระทะนะคะใบใหญ่ ๆ เลยนะคะเพื่อนๆจากนั้นเราก็จะซอยนะคะหอมแดงนะคะละเอียดยิบเลยนะคะ ลงไปเจียวนะคะ ให้กรอบนะคะเป็นสีทองเลยนะคะเพื่อนๆพร้อมกันนั้นนะคะเคล็ดลับนะคะ เราก็จะใส่นะคะต้นตะไคร้นะคะลงไปนะคะ ทอดในน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะนะคะป้องกันนะคะความนะคะ คาวนะคะของเนื้อแพะนะคะ จากนั้นเราก็ให้นะคะหอมแดงนะคะกรอบนะคะ แล้วก็ ตะไคร้นะคะกรอบ พอ หอมแดงนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีทองนะคะ เราก็จะใส่นะคะ เครื่องแกงแพะนะคะลงไป เครื่องแกงแพะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ เครื่องแกงมัสมั่นและก็เครื่องแกงแพะนะคะ โดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็จะนำนะคะลงไปผัดนะคะ ลงไปผัด ให้นะคะ เปลี่ยนนะคะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ จากสีน้ำตาลอ่อนเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะลงไปผัด ให้มีกลิ่นหอมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ กลิ่นเตะจมูกนะคะ จากนั้นนะคะพอเครื่องแกงนะคะ ผัดสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะนำนะคะเนื้อแพะนะคะ ที่เราได้รับการนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ผัดนะผัดใช้เวลาผัดนะคะ ประมาณนะคะ20 นาทีนะคะในการ ทำให้นะคะเนื้อแพะนะคะสุกนะคะ แล้วก็มีความนุ่มนะคะอยู่ในตัวนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็จะใส่นะคะเขาเรียกว่าหางกะทินะคะ หางกะทิลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆใส่หางกะทิลงไปใน เครื่องแกงนะคะลงไปในกระทะนะคะที่มีเนื้อนะคะแพะอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆจากนั้นก็กวนนะคะก็กวนไปในทางเดียวกันนะคะใช้เวลาประมาณนะคะ20นาทีนะคะ ทำให้นะคะเนื้อแพะสุกนะคะ จากนั้นนะคะ พอเนื้อแพะนะคะนิ่มได้ที่เราก็จะใส่นะคะหัวกะทินะคะลงไปนะคะเพื่อนๆใส่หัวกะทิลงไปนะคะ พร้อมกันนั้นเราก็จะใส่นะคะมันนะคะที่เราได้เตรียมนะคะมันเทศนะคะเพื่อนๆมันเทศลงไปด้วยนะคะ ช่วงเวลาที่เรารอให้มันเทศนะคะสุกนะคะเพื่อนๆจะใช้เวลาประมาณนะคะ10นาทีนะคะในการที่จะให้นะคะมันเทศนะคะสุกนะคะพร้อมที่จะรับประทานได้นะคะเพื่อนๆจากนั้นเราก็กวนนะคะก็กวนไปในทางเดียวกันนะคะเพื่อที่จะให้นะคะ แกงแพะนะคะ นุ่มนะคะนัวนะคะภาษาอีสานเรานะคะเรียกว่านัวนัวนะคะเพื่อที่จะให้นุ่มๆนะคะอร่อยๆนะคะ เคล็ดลับนะคะเพื่อนๆจากเคล็ดลับในการทำให้เครื่องแกงหอมอร่อยนะคะเราก็จะต้องนำเครื่องแกงนะคะลงไปผัดลงไปทอดในน้ำมันนะคะเพื่อที่จะให้ เขาเรียกว่า พริกนะคะพริกแกงที่อยู่ใน เครื่องนะคะทำการนะคะเขาเรียกว่าสุกนะทำการอ่อนตัวแล้วก็ จะส่งกลิ่นนะคะเครื่องเทศนะคะออกมาจากในตัวพริกนะคะเพื่อที่จะนะคะดับกลิ่นคาวเหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อนะคะมันเทศนะคะสุกเรียบร้อยนะคะ10นาทีผ่านไปนะคะพร้อมที่จะรับประทานนะคะเราก็นะคะตักขึ้นมานะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะรับประทานนะคะกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะวิธีการทำแกงแพะนะคะเดี๋ยวเคเคจะใส่ไว้ในเป็นข้อมูลนะคะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆจ้ะนะคะนั่นคือวิธีทำ แกงแพะนะคะแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ นอกจากเราจะรับประทานด้วยข้าวสวยนะคะร้อนๆเราจะรับประทานด้วยนะคะ โรตีนะคะเป็นโรตีเปล่าๆนะคะเพื่อนๆไม่ได้ใส่ไข่ลงไปนะคะ เครื่องดื่มเราก็จะมีโค้กนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะก็ เพื่อให้นะคะอรรถรสออกมานะคะสวยงามนะคะอร่อยอร่อยนะคะยั่วๆแบบนี้เพื่อนๆมันอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นะเดี๋ยวเคเคจะสาธิตนะคะลองรับประทานให้เพื่อนๆดูนะคะ บางเอ็นมานั่งรับประทานคู่เลย
ต้องยิงเยอะได้เลย นั่นแหละเรื่องคนชิมอยู่นี่
ไปนั่งด้วยนั่ง
โย่นี่ไปคู่ได้ไปนั่งรับประทานเป็นเพื่อนดูได้สิ
ตอนนี้เหลือเวลา 3นาทีไม่ตั้งกล้องไว้แบบนี้ไม่ต้องถ่าย
เดี๋ยวผมท่าให้ดีว่า
เพราะนี้วิดีโอเดินอยู่
ยี่กินเลยครับผมเต็มที่ที่
เดี๋ยว เอาน้องมานั่งเด็กๆมานั่งสองคนเลย
เอาเนี่ย นั่นนี่
แล้วเด็กเด็กตัวโตมานั่งคู่ด้วยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเด็กตัวเล็กนั่งอยู่คนเดียวไม่ได้เด็กตัวโต
ใช่ครับ
เหลือเวลา2 นาที
ตอนนี้
น้องมายืนดูวิดีโอให้พี่การหน่อยว่า เราจะหนาว่าเห็นเราไหม
เอาเลยครับร้อนนะพี่การนะเดี๋ยวห้ามไปอีกนะร้อน
ว่าไป โอ้ my god เลยเราได้โชคลาภเลยทีนั้น
ร้อนร้อน
อะไรลุ่ม
เจออย่างนั้นไม่เป็นไร
เพราะไปนางให้ปกหมวกให้ได้ฉาบส่วน
นี่เจอไหมน้องเข้ามาดูวิดีโอให้หน่อยว่าเจอเห็นพี่การไหมเห็นพี่การนั่งกินไหม
ไม่เห็นนะเอาไว้เห็นนะ
เห็นไหม เอาไว้เห็นเราก็ได้
นี่ค่ะ
ตรง
เห็นไหมให้เห็นหน้าเรากัน เดี๋ยวเราจะทำให้สูงขึ้นมาก่อนดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวเราก็จะทำกล้องสูงก็ได้
ครับอ๋อบับค่าก่อน
ปรับค่าปรับค่า
เลยไว้หรือว่าไปทำ
แบบนี้ได้ไหม
อ่า
น้องมายืนดู
ครับ
ไม่นั่งกัน
ได้ค่ะนี้ เอาบรรดัดไปเร็วบรรดัด
เห็นไหมเห็นไหม
อ่า
เห็นไหมเห็นไหม
อ่า
บอกมั่วไปนางเลยนางกินเก่งไป
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นตอนเดียวอ่ะพี่การนะ
เห็นถึงนึงเห็นสวง
อ๋อเดี๋ยวปรับขึ้นน้องมาจับกองไว้ให้เห็นจนว่าเห็น
ตอนส่วนนึงนะ
เนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
ถ้าเห็นน้ำมันก็ไม่เห็นข้างล่าง
เห็นหน้าแต่ว่าไม่เห็นกับข้าว
เห็นหน้าแต่ว่าไม่เห็นกับข้าวแล้ว
ถ้าเผื่อไว้ในช่วง
นิดนึง เดี๋ยวนะ
ให้เห็นกับภาพเห็นหน้าด้วย
นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่
แบบนี้เห็นไหม
เดี๋ยวเคแล้วแล้วโอเคโอเคอยู่
เห็นนี่เห็นนี่
หาไม่ได้
นั่นนี่
เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นเก่งแพ้อ่ะ ร้อนเลยเดี๋ยวว่าพี่การนะ
ไม่ไก่ปลาเดี๋ยวทำท่ากินสักถ้วย
เดี๋ยว
ทำท่ากินสักช้อนว่าอร่อยหรือเปล่า
ปัด มุมกล้องให้ไอ้นะ
ข้าวมา
จับตัวนั้น
นั่นนี่
กินเลย
ได้ไหม
ถ้าอยากไปกินเพไปเลย
นั่นเลยพี่การ ครับ
เห็นไหมเห็นหน้า
ครับผมเห็นแล้วครับ
เห็นหน้าด้วยไหม
ครับเต็มที่เลยครับ
โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่เคเคนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะมารับประทานนะคะแกงแพะด้วยกันว่าอร่อยไหม
ครับ
อันนี้เป็นครั้งเป็นอาจจะเป็นครั้งแรกที่กินแบบว่า สุดยอดเลยก
สุดยอดิเลย
นครั้งแรก
เป็นไงบ้างรสชาติ
เอาไปคน หม้อนี่อะไร คนให้ผมด้วย
พูดไม่ได้เลยเผ็ด แต่ว่าอร่อยมาก
กลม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 
เพราะว่า
กลม
รสชาติไม่รู้นะคะว่าเป็นแกงแพะนะคะทานไม่ทราบเลยนะคะว่าเป็นแกงแพะนะคะเพื่อน
มีกลิ่นไหม
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นนะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตจับกระดูกขึ้นมา
เอาเลยครับ กดให้เละไปเลย
ได้ไหมแบบนี้
ครับผมเอาหลักสุดยอด
ได้อยู่ได้อยู่
กดให้มันเป็นนวด
แซ่บ แซ่บเด้อแซ่บพี่น้องแซ่บมาก
กดให้เด็กมันเละ
เนื้อแพะมันเหนียวไปเปล่า แต่อร่อยมากเลย
นิ่มนิ่ม มันเก่งมัสมั่น
เดี๋ยวนี่
กินไม่ทราบเลยนะคะว่าเป็นแกงแพะนะเพื่อนๆนะแต่ว่ามันเผ็ดไปนิดนึงนะแต่ว่า เราสามารถใส่ น้ำตาลลงไปอีก
โอ้ยปืนหน้าตาเลย
เพื่อนๆเราใช้ โรตีนะคะเพื่อนๆเห็นไหมแบบนี้
เหลืออีหลี เดี๋ยวผม
เห็นค่ะ
เห็น
ไปเลยนะมึง
เพื่อนๆโรตีสวยไหม เพื่อนๆแกงแพะโรตีแกงแพะ อร่อย แล้วน้องรับประทานโรตีไปได้เลยพี่ไม่กินหมดหรอก
ครับ แล้วก็
อร่อยมากๆแซ่บขอรับประทานมันหน่อยนะคะมัน
เอาเลยครับพี่เต็มที่ เลยมากๆ
เพชรได้แรงพี่น้องเฮ้ย
เลยครับเดี๋ยวเราเป็นได้
อร่อยยั่วๆคำใหญ่ๆ
ครับผม
แซ่บ แซ่บมากมาย
อืม